เฉลิมฉลองด้วยการสวดคัมภีร์มหาปัฏฐานค่ะ ณ ถิ่นนี้เราขวนขวายเพื่ออะไร ขวนขวายเพื่อโลกียทรัพย์ ไปเป็นโลกุตตรทรัพย์ หรืออริยทรัพย์นั่นเองนะคะ อริยทรัพย์นั้นเราคงตอบได้ใช่ไหมคะศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ สุตตะ จาคะ และก็ปัญญาค่ะ ซึ่งบุคคลผู้มีความชาญฉลาดในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น จึงจะเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ค่ะ เพื่ออะไร เพื่อว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นไม่ใช่ของง่ายเลยค่ะ เป็นความยากอย่างยิ่ง เกิดในศาสนาของพระชินเจ้านั้น ก็ยิ่งยากไปกว่านั้น เพราะต้องเกิดในโลก ซึ่งเป็นโลกที่ไม่ใช่โลกอื่นๆ เป็นโลกที่พระพุทธเจ้านั้นต้องมาบังเกิดขึ้นค่ะ ด้วยเหตุนี้เมื่อเราได้โอกาสนั้นแล้ว มาร่วมกันเจริญกุศลนานาประการ ด้วยโลกียทรัพย์ คือทรัพย์ต่างๆ ที่เป็นทรัพย์ภายนอก เพื่อเกื้อกูลต่อพุทธบริษัททั้งหลายค่ะ